สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูฝนตกตอนเย็น ฝนตกเฉยเลย เห็นไหมฝนตกเฉยเลย กลัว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  ฝนตกเฉยเลย ฝนตกตอนเย็นของวันอาทิตย์ ตอนหนึ่งทุ่มห้านาที กำลังตกแบบสดสดร้อนร้อน น่าดูว่าทำไมถนนโล่งดีจัง ที่แท้ก็ฝนตกนี่เอง โอ้ยเริ่มหนาว ออกมาตากฝนใครจะกลับใครจะคืนไหม ตายแล้วเล่นน้ำใหญ่เลย ใครก็เล่นน้ำใหญ่เลย ฝนตกกรุงเทพฝนตกฝนตกกรุงเทพฝนตก ดูค่ะ ดูบรรยากาศตอนฝนตก แถบชานเมืองกรุงเทพมหานครกันนะจ๊ะ เออ เมื่อย อยู่ดีๆฝนก็ตก ว่าทำไมมันอ้าวๆตอนกลางวัน เปิดแล้ว ปลูกจากท่อเดียว อากาศฝนตก ฝนตกอย่างแรง ลุงชายยังกลับไม่ถึงบ้านเลยกำลังขับรถกันด้วย ทั้งพ่อทั้งลูกเลย สงสัยจะเปียกหมด โทรมาบอกเมื่อกี้อยู่ ฝนตกแวะซื้อยำปูมาก่อนนะแม่ กลับบ้านได้ไหมล่ะทีนี้ฝนตกแรงเลย เมื่อกี้มันไม่ค่อยแรงอะตอนนี้มันแรงแล้วอ่ะเพื่อนๆ อุ้ย เห็นไหม ฝนตกที่ไรซอยที่บ้านนี่รถบอตลอดเลยเห็นไหม ตลอดเลย แถวบ้านเราเนี่ยโอ้โห รถบอนี่วิ่งเยอะมาก มีตลอด ฝนตกไม่ตกก็ช่างมีทุกวัน เดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวก็ไอ้นู่นไอ้นี่กัน เดี๋ยวก็รถชนรถเฉียวดูถนนลื่นๆด้วย เห็นไหม ลูกจอนไปอีกแล้วไปอีกแล้วลุยเราลุยเรา เอาแคคตัสหลบฝน เอาแคคตัสหลบฝนขนาดไม่ค่อยมีเวลานะก็ยังจะอยากปลูกมัน เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย สับปะรดด้วย เนี่ยเราปลูกสับปะรดด้วยนะเห็นไหม อันนี้ยังไม่ออกลูกเลย มีปลูกแบบลอยน้ำด้วย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปฝนตกให้นะจ๊ะ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรเหมือนกันจ้ะไม่ว่างเลยมีแต่งานนี่มองเข้าไปสิ เห็นไหม เนี่ย มีแต่งาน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  งานทั้งนั้นเลย จนเราไม่มีที่จะอยู่ โอ้โหเต็มพืชไปหมดเข้าข้างในกันก่อนเข้าข้างในกันก่อนให้ดูดูงาน เห็นไหมมีแต่งาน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  มีแต่งานเนี่ยชุดสาลีเข้ามาอีกสามชุด ดูยังไม่ได้ทำเอาพรุ่งนี้ด้วย ยืนเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยจ้ะทำงาน ทั้งคืน ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ